นี่อนามัยลงรู้ป่ะ
โอ้แจ้งมาเนาะ แมสกับ
อันนี้ลองจะให้เขา วางบนโต๊ะ ต้องนับ
ช่วงนี้เรือมันเยอะ แต่ว่าตอนนี้ปิดก็เลยแบบ ไม่
ไว้ตรงนู้นใช่ไหม
ก็
ขออนุญาตถ่ายรูปสวยๆอีกรูปนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตถ่ายรูปสวยๆอีกหนึ่งรูปนะ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายรูปหน่อยนะ ขอบคุณมากเลย
ทางเทศบาลนะครับ โรงพยาบาล
อันนี้ก็ 100เนาะ
ครับครับ
ค่ะอันนี้100
ไม่แน่ใจว่ารอบต่อไปนี้ท่านรองจะสนับสนุนไหมคะเพราะว่าจะมีแผนฉีดอยู่เดือนพฤศจิกายนนี้ว่าชุดอะไรป้องกันให้เขาก็เลยแล้ว ถ้าจะเจ้าหน้าที่ทำเองทั้งหมดมันก็จะไม่ได้
ใช่ครับ
ก็เลยโอ้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องหาเครือข่าย
ครับครับ
เดือนหน้านี้ก็จะเป็นว่าวางแผนไว้ว่าพฤศจิกาที่ถึงนะคะว่าจะฉีดเข็มหนึ่งนะคะพอเข็มหนึ่งแล้วมันก็จะใช้อสมค่อนข้างเยอะ ครั้งหนึ่งก็จะใช้ประมาณ40 คน
อ๋อ
ถ้าทั้งเดือนมันก็ประมาณ100 102
ครับครับ
ก็เลยรู้สึก
แล้วทางโรงพยาบาลเรามี
มีให้เบิกแต่มีแต่เรา
ตรงนี้ก็ได้นะครับทางเทศบาลเนี่ยบางส่วนเรายังจัดตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นของศูนย์ถ้าเขาไม่มีจริงๆมันจำเป็น เพราะตอนนี้ภารกิจฉีดวัคซีนก็มาทางนี้หมดแล้วไม่ได้ไปโรงพยาบาลแล้ว
เพราะตอนนั้นก็มาบริจาคเขาสองรอบแล้วแต่ว่าก็หมด
ครับ ก็แทนที่จะมาลงโรงพยาบาลโดยตรงก็เอามาลงพื้นที่นี้ด้วยเพราะว่าภารกิจเขาโอนมาเนาะครับครับ
ก็เกรงใจเหมือนกันไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครนะคะก็เลยก็เลย
ได้ได้ ครับครับ ไม่เป็นไรก็ยังไงชุมชนกับอนามัยก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับครับ
งั้นก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับครับครับยินดีครับยินดี